น้อยไปร้านพม่าเนาะค่ะก็ไปเห็นรากบัวเนาะค่ะก็เลยซื้อมาแม่น้อยๆสิเฮ็ดรากบัวต้มน้ำตาลเนาะค่ะก็บ่มีหยังหลายค่ะใส่รากบัวลงไปแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปเนาะค่ะก็เปิดไฟให้ร้อนนะคะ เปิดไฟให้ร้อนเฮาจังใส่น้ำเฮาสิเปิดอ่าในสูตรของแม่น้อยนี่สิใส่ ใส่รากบัวลงไปแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปแล้วก็สิเปิดไฟให้ร้อนก่อนเนาะค่ะจังสิเติมน้ำนะคะ ก็สูตรไผสูตรมันเนาะพี่น้องแล้วแต่เพิ่นน่ะผู้ใดเฮ็ดบ่คือกันก็มีเนาะค่ะแต่ว่าสำหรับของแม่น้อยเนี่ยจะเฮ็ดจังซี่เนาะค่ะ คือเปิดไฟให้ร้อนก่อนแล้วก็ใส่น้ำตาลให้ร้อนนะคะเดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนน้ำตาลร้อนเนาะค่ะคือรากบัวที่ว่า เปิดไฟให้ร้อนแล้วเนาะค่ะนี่แม่น้อยยังบ่ได้เติมน้ำนะคะอันนี้น้ำที่ออกมานี่คือน้ำที่ว่าออกมาจากน้ำตาลแล้วก็น้ำที่ออกมาจากรากบัวเนาะค่ะเพราะว่าในตัวรากบัวเนี่ยเขาจะอมน้ำนะคะเวลาถือความร้อนนี่น้ำก็จะออกมาเนาะค่ะรากบัวต้มน้ำตาลนะคะแม่น้อยกำลังเฮ็ดอยู่ก็เดี๋ยวเราก็จะต้มไปเรื่อยๆเนาะค่ะเพราะว่า สำหรับน้ำเนี่ยถ้ามันรากบัวมันออกน้ำมันออกหลายเราก็จะบ่ใส่นะคะแต่ถ้าว่ารากบัวบางบางอันเนี่ยมันจะแห้งมากเนาะค่ะมันจะมีรากบัวแห้งกับรากบัวที่แช่แข็งมาเนาะค่ะอันนี้แม่น้อยซื้อรากบัวที่แช่แข็งตอนแรกว่าสิเติมน้ำก็เลยเปลี่ยนใจบ่เติมเพราะว่าน้ำออกมาจากรากบัวเองเนาะค่ะก็เลยสิบ่เติมน้ำนะคะแล้วแม่น้อยก็สิต้มแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ให้น้ำตาลมันงวดเนาะค่ะ รากบัวต้มน้ำตาลเนาะค่ะของแม่น้อยก็เดี๋ยวสักพักนึงมันก็สิ ยุบตัวแล้วก็สีสิเปลี่ยนลงไปนิดนึงนะคะจากสีขาวก็สิกลายเป็น บ่ขาวแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนที่มันสุกแล้วเนาะค่ะแม่น้อยเคี่ยวไปเรื่อยๆเนาะค่ะสีน้ำจากบัวก็ออกมานะคะถ้าแม่น้อยใส่อ่าถ้าแม่น้อยใส่น้ำตาลทรายแดงนะคะสีสิออกมาแดงกว่านี้เนาะค่ะอันนี้แม่น้อยบ่มีน้ำตาลทรายแดงนะคะแม่น้อยใส่น้ำตาลทรายขาวปกติเนาะค่ะสีก็เลยออกมาแบบนี้เนาะค่ะแต่ว่าเชื่อใจได้เลยว่าเฮ็ดเองเฮาบ่ได้กินสารเคมีเฮาบ่ได้กินสีผสมอาหารเนาะค่ะเห็นบ่คะ รากบัวต้มน้ำตาลหรือว่ารากบัวเชื่อมเนาะค่ะเห็นบ่เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะง่ายๆสไตล์แม่ยายน้อยนะคะพี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ ถามว่าแม่ยายน้อยสิกินกับหยังคะเดี๋ยวแม่ยายน้อยสิตักให้เบิ่งเนาะค่ะแม่ยายน้อยก็สิตักใส่ถ้วย แล้วแม่ยายน้อยก็สิราดด้วยน้ำกะทินะคะ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะว่าแม่ยายน้อยกินจังใดเนาะค่ะ ก็สิราด น้ำกะทิให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ นี่ค่ะถ่ายเองมือเดียวเนาะค่ะมันก็ซ่าแน่พี่น้องนี่ค่ะแล้วแม่ยายน้อยก็สิราดน้ำกะทิที่อุ่นไว้แล้วเนาะค่ะลงไปเนาะค่ะเป็นไงคะ รากบัวเชื่อมราดกะทิสูตรของแม่ยายน้อยพี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะง่ายๆสไตล์บ้านๆจากคนไกลบ้านเนาะค่ะอยู่ต่างบ้านต่างเมืองต้องเฮ็ดกินเองนะคะขอบคุณหลายๆที่ให้การติดตามทุกคนนะคะด้วยรักจากใจทุกคนจริงๆจ้า